NaRaYa เยาวราช แบรนด์กระเป๋าผ้าไทยที่กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่น่าจับตามอง ในยุคที่การช้อปปิ้งไม่ใช่แค่การซื้อของแต่เป็นประสบการณ์ที่ต้องจดจำ NaRaYa ได้เปิดตัวสาขาใหม่ NaRaYa Chinatown ที่ตั้งอยู่ในทำเลทองของเยาวราช ซึ่งเป็นหนึ่งในย่านที่มีชีวิตชีวาที่สุดในกรุงเทพ โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างจุดหมายปลายทางใหม่สำหรับนักช็อปและนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ การเปิดตัวที่น่าตื่นเต้น NaRaYa ได้วางตำแหน่งสาขาใหม่ให้เป็นแลนด์มาร์คที่ไม่เพียงแค่เป็นร้านค้าแต่ยังเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต้องแวะมาเช็คอิน โดยมีการออกแบบที่ผสมผสานวัฒนธรรมจีน ร่วมสมัยเข้ากับความเป็นไทย อย่างลงตัวสาขานี้เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเที่ยงคืน เพื่อรองรับนักช็อปในช่วงค่ำคืนที่เยาวราชมีความคึกคักที่สุด การออกแบบที่โดดเด่น ภายในร้านมีสินค้ามากกว่า สองพัน รายการ ซึ่งรวมถึงคอลเลกชันที่หลากหลายเช่น NaRaYa Silk ที่สะท้อนถึงความหรูหรา Vivid Collection ที่เต็มไปด้วยสีสัน และ Chinese New Year Collection ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับเทศกาลสำคัญ โดย NaRaYa มองว่าเยาวราชเป็นศูนย์กลางของเรื่องราวที่สามารถถ่ายทอดผ่านผลิตภัณฑ์ของตนได้ กลยุทธ์ที่ชาญฉลาด CBRE ประเทศไทยได้เข้ามาช่วยในการวางกลยุทธ์การตลาดและการเลือกทำเลที่เหมาะสม โดยไม่เพียงแต่ช่วยให้ NaRaYa ได้พื้นที่ในฝัน แต่ยังช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะเมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนลดลงแต่กลุ่มประเทศในอาเซียนกลับเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เป้าหมายที่ทะเยอทะยาน NaRaYa ตั้งเป้าหมายที่จะสร้างรายได้รวมทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทภายในสิ้นปีนี้ โดยปัจจุบันมีทั้งหมด สิบเก้า สาขา และมีแผนจะเปิดเพิ่มอีก ห้า สาขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งในกรุงเทพ และหัวเมืองหลักนอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับคาแรคเตอร์ไทยยอดนิยมอย่างบัตเทอร์แบร์และการร่วมงานกับศิลปินอื่นๆ เพื่อขยายฐานลูกค้ารุ่นใหม่ บทพิสูจน์ของแบรนด์ไทย NaRaYa ไชน่าทาวน์ไม่ได้เป็นเพียงแค่สาขาใหม่ แต่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแบรนด์ไทย สามารถเติบโตได้อย่างมีศักยภาพหากเข้าใจในศิลปวัฒนธรรม และพฤติกรรมของผู้บริโภคโดยมี CBRE เป็นพันธมิตรที่สำคัญในการขับเคลื่อนความสำเร็จในโลกค้าปลีกที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่า NaRaYa จะสามารถรักษาความนิยมและขยายฐานลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการพัฒนาแบรนด์ไทย ในตลาดที่มีการแข่งขันสูง แสดงความคิดเห็นของคุณได้ที่ด้านล่าง